สวัสดีครับ พบกับช่องวิชิตฟาร์มนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากุดจี่ครับ เบิ่งดูครับ หลายคักหลายเนี่ยครับ เบิ่งครับ อันนี้เอาไปล้างครับ กุดจี่ครับผม งัวไล่งัวเข้ามาครับ มาขี้ใส่บางแรงครับ เออ นะครับ โถ่ เอานี่ก็จะไปฮ้อนเด้อครับ บาดนี้ เบิ่งครับ มื้อนี้มันบ่ฮ้อนปานใด คือหลายแท้วะเนาะ
บรรยากาศดี
ขี้งัวเด้อครับนี่ ไปครับ ครับ ครับ หลายอยู่เด้อครับพี่นะ ขวดนี้ ขวดอันนี้ออกก่อนนะ อันที่แข็งออกก่อนนี่ ยามล้างมันจั่งออกง่าย หั่นละ อันใดบ่เอาก็ อันใดเฮามันหลายอยู่ดอก
เอาเลย
เออ ดูครับพี่น้อง กุดจี่ ขี้งัว ขี้ควายครับ ไปฮ้อนขัวครับ คักปานหยังครับ อาหารอีสานบ้านเฮาเด้อครับนี่ ไป บ้านนี้ หลายขวยเด้อครับนี่ หลายขวยอยู่ ผมบ่แม่นแม่นบ่นะ นี่ครับ อยู่หน้าคอกงัวครับ เอ้ย เบิ่งเด้อ เบิ่ง เบิ่ง กวาดเบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งครับบ่นะ แต่กุดจี่เด้อครับนี่ เบิ่งดู เออ ครับ เอาใส่ถังครับ อยู่บ่เต็มถังมันบ่ครับนี่ ถ้ามองเขาจะหาอึดนี่เขาจะก้นเอาเด้ อันนี้บ่ก้นเอาเด้อครับนี่ เอาแต่เทิงมันก็พอแล้วครับ บ่ต้องขวดเอาครับเด้อ เอาไว้มาเอามื้อหน้านำ มันอยู่ไกลอยู่ครับนี่ ใกล้หน้าคอกงัวครับ งัวมันมาซอ วันอยู่เขาคอกครับ มันถ่ายเขาคอก สามกล่องนะครับ พู้นนะ ขวยหนึ่ง
โอ้ย แข็งวะ
แข็งก็มี เอ้ย เบิ่งครับพี่ ขี้งัวครับนี่
พู้นเหรอ
เออ เอาเลย ขวดขึ้นเลย นั่นฮะ จับลวดไปล้างมือก่อนน่ะ มันก็ขวดไล่ตรงตัวบักจก อ้า เบิ่ง ยุบยุบยุบอยู่ครับ เออ หาขวดเอาบ่ดีครับ บ่ได้เก็บเอาได้ครับนี่ เอาแต่ซุ่มเอาได้ครับพี่ เบิ่ง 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 กูดูขี้ดีอยู่นี่ หลาย ล้างมาย่านมันเหลี่ยมยุบยุบอยู่ครับนี่ เอ้ย สุดยอดครับผม เขียว
จ้า
ไปครับ มาที่นี่ เอาอย่างรวดเร็วเลยครับ บ่ได้หาไว้ที่ครับนี่ เพราะว่ามันอยู่หน้าเถียงนาเลย อ๋อ คุยนี่
ไหนเบิ่ง
เบิ่ง เบิ่งครับนี่ คุยหน่อยๆ มึงดูพี่น้องดู เห็นฮอดตัวนะ ป๊าด เบิ่งดู
อ๋อ เดี๋ยวบาป
เบิ่งดู อันนี้เอาไป เบิ่งดูครับพี่ เบิ่งดู เคลียร์เบิ่ง
อ๋อ
เบิ่งครับ
อ๋อ ถูกแล้ว
เบิ่งครับ ป๊าด เบิ่ง มันจนลายแล้ว มันจนดิ้นนำขี้อันงัวครับ เบิ่งดูนะ เบิ่งดูครับ เบิ่งนะ เบิ่งดู เถอะ เบิ่งดูพุ่นนะ
เอาเลยนะ
ป๊าด นี่ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งนี่ ครับ ขวดครับบัดนี้ ขวดใส่ถัง เอาตีนเนี่ย นี่ ป๊าด ป๊าด บางทีหน่อยถ้าคนมันมาเก็บบ่เนาะ หลายคักครับคุณนะ
หลายโพด
ว้ามึงพี่น้อง ได้เป็นกำมึงนี่ พอแล้วครับอันนี้บ่เก็บไว้ได้ครับไว้มื้อหน้า
ไว้มันมามือหนาครับ
ครับผู้ใดเคยกินนะครับอาหารอีสานเฮาครับผม
ไว้นี่ที่เด็ด
เอาสองกล่องนี่กับสามกล่องก็พอครับนี่
ไว้นี่ที่เด็ด
พอนี่ที่เด็ดเปอร์เซ็นต์เด้ครับมึงดูครับมันจะหลายวะ ว้ามึงครับนี่นะ เอาครับอันนี้ นี่นะครับอาหารอีสานเฮาครับผม กินชื่อย่างครับเออละขวดไร่แหละครับ โถอยู่ พี่น้องเด้อ ยิบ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 เด้อ บ่เก็บเอาเด้ครับซุ่มข้างนอกเอาไว้เป็นแพร่พันธุ์นำ ทั้งใต้ดินนี่ก็มีครับน้ำใต้ดินนี่สิแต่บ่ได้เก็บเอามันพอมันหลายครับ นี่ครับเบิ่งครับเก็บเอาไว้นี่จะเป็นกำครับพี่นะ ได้เป็นกำไปเอาละ
โหนะ
มันหลายดอก
เสียดาย
กับพานดำครับมือนี้ ไป
เอาอย่างนี้ก่อน อยู่ก่อนเพื่อ
ว่าเถอะ
ไม่ว่า
นี่ครับ
ไว้นี่ที่
คุณเลี้ยอีกหลายครับพี่น้องเตรียมธงอยู่ครับ
ไว้นี่ก็ที่เด็ดคือกันนี่
พอฟันอยู่งัวครับ ขวดได้ดำบ่ได้ป้าเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไว้ นี่ก็ที่เด็ดคือกัน
หลายครับเอาสองสามกล่องนี่พอเลยครับนี่ กล่องนี่ก็จะพอเลยครับมันหลายหมด
เต็มคู่
เบิ่งครับ เยอะอีกหลายเลยครับพี่นะ เยอะอีกหลาย ขวดไรครับ เต็มคู่แล้วครับ <laughs> เยอะอีกหลายกวางขนาดครับ ไปครับ เป็นครับท่าไหนก็จะกวนลงนะกวนลงไปจะมีอีกเรื่อยๆครับ
นี่เด้อครับ
กวนนะป้าเบิ่งพี่น้องนี่พี่นะถ้าขวดลงมาก็จะมีอีกครับ
นี่ควรลงมาครับ มาขึ้นเลย
ไปคว้าดำ ไปครับยังอยู่ครับ
มา จงมันในมือหนาครับให้มันใคร
พ่อแล้วครับพี่ พาเบิ่งขวยมันเลียครับบาดนี้
เคลียร์แล้วเคลียร์ นี่ก็ที่เด็ดคืออ่าน
เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่นะ
มา
พี่นะ พี่นะ อันนี้เบาเลยครับพ่อแล้ว
พอแล้ว
พี่เลียอีกหลายครับพี่นะ พี่กวางนึงครับพี่
เว้นกันไรกัน
เพิ่นนะครับ ครับครับครับ ไปครับไปเบิ่งวิธีการ
นี่
เบิ่งกวนอยู่
ไว้นี่สุดยอดแล้วเอาวะ
เดี๋ยวดู เอาพวกนี้เอาล่างไงเอา นี่ดำมาใส่ทางนี้ได้ดำเนี่ย ว่าใช่สิได้ปะ
ก็ใส่จั่งซี้เลยอะไร
เนื้อพี่น้องได้เลย ยุบยุบยุบเหมือนนะ 3-4 กล่องครับ กึบ
อ๋อ
สุดยอดเนื้อมันอยู่หนาควักงัวครับมันเลยไหล คุณทั้งไตกับบืดเดี๋ยวนะแต่พ่อเลยครับมือนี่ ไปห้องพ่อละ เอาไปล้างมันไหลขวด หลายครับครับคุณนะท่านี้ยังมาเอาอยู่ครับนี่
ก็มีจงไว้
ไปครับไปเบิ่งวิธีการล้างน้ำกันครับบาทนี่ เบิ่งครับพี่น้องเหลืออีกหลายกล่องครับเด้อครับพี่นะ เหลืออีกปากหลายเพราะว่างัวผมเอามาขังไว้นี่ครับยามมื้อเว้น งัว10 กว่าตัวเนาะครับพี่นะ แม่นหมดเด้อครับพี่นะ พี่ครับพี่ เบิ่งพี่น้องแม่นหมดอันนี้พ่อเอาเด้อครับนี่เอาหาหกกล่องหนึง เบิ่งครับพี่เดี๋ยวผมสิเคลียร์สู่เบิ่งเนาะ เห็นบ่ครับพี่นะเบิ่งดู พี่น้องนี่ เบิ่งครับพี่นะ เบิ่งครับพี่ มีแต่กุจีเด้ครับนี่ เดี๋ยวผมไปล้างช่วยกันก่อนครับ เบิ่งครับบาดนี้เต็มกะละมังครับขนาดเอาหาหกกล่องนี่ครับนี่
เขาเศร้า
ใส่กะละมังครับมาล้างใส่กะละมัง
ป้าเจ้าตัวสองครั้งบ่
โว้ยเอานี่หน่อยบุเหลืออีกหาหกกล่องพุ่นนะ
มันไตขึ้นเห็นบ่หม่ำมันไตขึ้นน่ะ
อุ้ย
เอาล่างลง
เบิ่งวิธีการเพิ่นเอาครับบาดนี้
เนี่ยจิ้มค่อยไปเรียกเอาเนาะ
เออ
เอาเปิดทาง
เอามาเอามึงเศร้าแล้วบ่ว่าเดี๋ยว
เท้าใส่ถังกับล้างจนนั่นนี่ครับ
เอา มาตรฐานไว้บัก นั่นเด็กกะแตงตักเอาลง
ต้อง
ดำปื้อๆเนาะ
เดี๋ยวเครื่องทางแล้ว
เครื่องถังกระติกน้ำครับ
เสียมนี่เลย
เอาพวกกินครับถ้าจะเอาอีหลีก็หลายอยู่ครับ
โอ้เอามือคนเอาเฮียเดียว
นี่เหรอ
เพราะงัวผมอยู่นั่นเนาะ ขึ้นงัวหลาย
อันแตงตักเอาหม่ำก็แทน
นี่ดำๆเอาอันนี้ตักเอาก็ได้ดำมันเหลือหน่อยเดี๋ยวนี้
เออเดี๋ยวเปิดก่อนนี่1 2 3
มันระบอยไหน
เอามาเทลงนี่โอ้จะไปตักเอาไหมเนี่ย จะไปเท่าเอาไหม
เจ้าเอาอีกบ่นะ เอามา
มันฝนตกมันเลยหลาย
เมียน
อันเอาไม่อีกกันสิได้
บางนึงหันมันเหมือดมันแหลงหัน
อันเอาไม่อีกกันสิได้ซ้ำนี่แล้วเนาะเลยเนาะ
มันหมุนเลย
ซ้ำนี่ละซ้ำเครื่องถังเตรียมถังบ่ดีแล้วมาอีกนี่
อืม
โอ้พอแล้วมันเยอะแล้ว
เมียน
เอามาเมื่อไหร่ตักมันตักยังได้ตักมันเถอะนะ มันบ่เบิดเป็นต้องตักเดี๋ยวตักมันบ่
ครับเตรียมถังกระติกน้ำนะครับผมนะ
พอแล้วมึง
จะไปคั่ว
ล่าง
นี่เทลงนี่บาดนี้มันเป็นปุ๋ยใส่คาบาดจริง
แล้วมันคนหมดแล้วบ่ไม่หัน
บ่ได้คนอยู่
โอ้แฮเอ้ยข้างล่างนี่ไงดีค่อยไปจกเขากู
<laughs> มื้อเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าอั่นเท้าจั่งซี้
โอ้ก็เอาอันอิหยังก็
บ่จกบ่
บ่ อย่างพอแล้วหมดแล้วมันหมดเท่านั้นน่ะมันฟูแล้ว
โอ้คนมาให้สุดอยู่
ขึ้นมาเรื่อยครับ เอาละเอาซ้ำบ่ได้น่ะเอาไว้มันนี่เนี่ยมันหลายอยู่
เออเอาไปคนเอาออกหมดง่าย บ่หมดง่าย
เบิ่งครับนี่อันนี้เท้ามาเครื่องหนึงแล้วนี่
เรียกจิ้ม ล้างไว้ก่อนได้ไหมล่ะ
เครื่องกะละมังแดงหน่อยครับ เอามาคัดครับล้างหลายๆน้ำเป็น10น้ำพุ่นนะครับนี่
โอ้ยทำอย่างนี้ครับ
เอามาเล็มออกว่าบัดนี้ นี่ครับมีแต่แนวเดียวนี่นี่ ยุบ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 เลย เขามีใบไม้ก็ดีเนาะใบไม้หลายโพด เบิ่งครับพุ่นนะ เอาสี่ห้ากล่องเนาะ
ฝนตกเลย
อ๋อโถ่ จั่งซี้ครับก็ล้างไว้เรื่อยครับจน มันออกหมดพู้นครับจั่งเอาไปคั่วครับบัดนี้